สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่างชุดพิเศษสองประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหลักสิบล่างชุดพิเศษสอง อาจารย์ตั้งใจนะคะทำมาเพื่อ เอฟ ซี ของทางช่อง มาดูแนวทางของหลักสิบล่างนะคะ ตัวที่มันไม่ชอบเดินนะคะในแต่ละงวด อาจารย์จะเริ่มทำตั้งแต่งวดที่ออก ห้าสี่ ทำตัวอย่างมาให้ เอฟ ซี ชมทั้งถึง สิบเก้า งวดด้วยกัน งวดที่เราจะใช้เป็นงวดที่ ยี่สิบ นะ มาเริ่มตั้งแต่ เออมีอยู่ทั้งหมดนะ เล่มนะ เอส ยี่สิบเจ็ด เอ็ม หนึ่ง เล่ม สามสิบสาม ซี หนึ่ง เอ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เอช สิบเจ็ด ตามนี้เลย แต่ละแต่ละสูตรนะคะมันจะมีตัวไม่มาบางครั้งสองตัวบางครั้งตัวเดียวนะคะ ตรง S S ยี่สิบเจ็ด นะ ตัวเลขที่ไม่ชอบเดินนะคะ ก็จะมี สี่แปด ศูนย์สาม เอ็ม หนึ่ง สามสิบสาม ก็คือ ศูนย์กับเก้า แล้วก็ ซี หนึ่ง เจ็ดเก้า เอ ศูนย์หนึ่ง เลขหก เอช สิบเจ็ด นะ เลขเก้า แบบนี้เลย ทีนี้อาจารย์จะขยับนะ ตัวเลขที่มันไม่มีอยู่ตัวที่มันไม่เดินก็จะเหลือแค่ หนึ่ง สอง ห้า นะ เลขที่ออก ห้า สี่ เป็นงวดที่หนึ่ง นี่ค่ะ ต่อมาเรามาดูงวดที่สอง สูตรที่หนึ่งนะคะ เลือกเลขที่ไม่เดินนะคะ คือหนึ่งกับห้า สูตรที่สอง เอ็ม หนึ่ง นะคะ คือสี่กับเจ็ด สูตรที่สาม เจ็ดกับหก สูตรที่สี่ แปดกับศูนย์ สูตรที่ห้า เลขสอง และสูตรที่หก เลขห้า มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกสูตรที่อาจารย์คำนวณเก็บไว้นะคะ ต่อมาตัวเลขที่มันจะเดินได้นะคะ ก็จะมี สามกับเก้า ออกมาที่ สามสอง อันนี้เหลือแค่สองตัวนะคะ มันจะมีเยอะสุดที่ห้าตัวนะคะ น้อยสุดก็สองตัวนะ สองตัวแบบนี้แหละ ถ้าแบบนี้คือกลางๆนะ สามสอง มีตั้งแต่สองตัวถึงห้าตัวนะ ตรงช่องที่คงเหลือเนี่ยนะ ในแนวที่จะสามารถเดินในในแนวทางของหลักสิบล่างเนี่ยค่ะ ตรงตรงนี้เลย ต่อมาเนาะ เราก็มาดูงวดที่สาม หนึ่งกับห้านะคะ เลขที่ไม่มี เก้ากับสอง หายไปสี่ตัวแล้ว หกกับห้า ห้านี่เป็นตัวซ้ำเนี่ย เก้ากับหนึ่ง ซ้ำเลขเก้านะ แล้วก็เลขหนึ่งด้วย เก้า เก้าตัวนี้หนึ่งตรงนี้ แล้วก็สอง ห้า ถ้ามันตัวเลขมันซ้ำเยอะ มันก็จะเหลือเยอะ ถ้ามันไม่ค่อยซ้ำก็จะเหลือน้อยนะ ต่อมางวดที่ออก สามหก เหลือสามสี่เจ็ดแปดศูนย์ อันนี้เหลือถึงห้าตัว นี่ถือว่าเยอะสุดแล้วนะคะ ที่เหลือ สามหก แล้วแต่สูตรนะ คำนวณตัวเลขชนเยอะๆก็จะเหลือเยอะ ถ้าไม่ค่อยชนกันมันจะเหลือน้อยนะคะ นี่ ต่อมาเราคำนวณงวดที่สี่ มีห้ากับเก้าที่ไม่มา สองกับห้า ห้ากับสี่ เจ็ดกับเก้า สี่ แล้วก็ห้า มันจะเหลือทั้งหมดห้าตัวเท่ากันกับงวดที่แล้ว อ่ะ งวดที่ออกสามหก งวดนี้ออกมาที่แปดห้าต่อไปเรามาดูตัวงวดที่ห้า สี่กับแปดที่ไม่เดินนะคะ สองกับห้าไม่เดิน หกกับห้าไม่เดิน เจ็ดกับเก้าไม่เดิน เจ็ดไม่เดิน แล้วก็สามนะคะ เหลือสองตัวงวดนี้ เหลือเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ นี่ หนึ่งกับศูนย์เหลือน้อยสุดเลย น้อยสุดจะสองตัวมากสุดจะห้าตัว ออกมาที่ศูนย์หกต่อไปคำนวณงวดที่หก ตัวที่ไม่เดินนะ มีสามกับห้า หกกับเก้า ห้ากับสี่ สามกับห้า เจ็ด แล้วก็เก้า เพราะฉะนั้นมันจะเหลือทั้งหมดอยู่สี่ตัว มันไม่เดินทั้งหมดหกตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวที่มันไม่เดิน เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือก็จะมี หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ ก็หลักสิบออกมาที่แปด เจ็ด ก็ได้เลขแปด งวดที่เจ็ด สูตรที่หนึ่งนะคะ ห้ากับเก้า สูตรที่สอง สี่กับเจ็ด สูตรที่สาม ศูนย์กับเก้า สูตรที่สี่ แปดกับศูนย์ สูตรที่ห้า หก แล้วก็สูตรที่หก เจ็ด ครึ่งโหลพอดีเลย หกสูตร เหลืออยู่สามตัวก็คือ หนึ่ง สอง สาม ออกมาที่สอง ศูนย์ ต่อมา มาดูงวดที่แปด สูตรที่หนึ่ง ตัวเลขที่ไม่เดิน หนึ่งกับห้า สี่กับเจ็ด หกกับห้า ห้ากับเจ็ด เก้า และสูตรที่หกนะ เลขเจ็ด ตามนี้เลย ตอนนี้จะเหลือ มันไม่เดินหกตัวนะ หกตัวก็เหลืออยู่สี่ตัว สี่ตัวคือสองสามแปดศูนย์ ออกที่ศูนย์หก ต่อมาเนาะ เราก็มาคำนวณต่อในงวดที่เก้า จะมีตัวเลขนะคะ ศูนย์สี่ แปดหนึ่ง ไม่เดินนะ สามสอง ไม่เดินในหลักสิบ หนึ่งสาม ไม่เดินนะ แล้วก็เลขแปด แล้วสูตรที่หกนี้คือเลขห้า ทั้งหมดมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะ เจ็ดตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นจะมันจะเหลือเลขที่เดินอยู่สามตัว ก็คือหก เจ็ด เก้า เลขที่ออกก็คือเก้าหนึ่ง เดี๋ยวค่อยลดหน้าจอดูทีเดียวนะ เดี๋ยวมันจะตัวเล็กนะ ดูแบบนี้ไว้ก่อน เก้าหนึ่งนะ ต่อมาคำนวณงวดที่สิบ สี่กับแปด หกกับเก้า แปดกับเจ็ด สี่กับหก แล้วก็สาม แล้วก็เก้า เป็นสูตรที่หก ทั้งหมดนี้จะไม่เดินอยู่ทั้งหมดหกตัวด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวด้วยกันนะ นอกนั้นมันเลขซ้ำ หกตัวนะ ต่อมาเรามาดูตัวที่เดินก็คือ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ออกมาที่สอง หก ต่อมาเรามาดูงวดที่สิบเอ็ด สูตรที่หนึ่งนะคะไม่เดินสี่แปดในหลักสิบนะ หลักหน่วยเดินได้นะหลักสิบสี่แปดแล้วก็เจ็ดศูนย์ สูตรที่สามสิบสามนี่ศูนย์เก้า ซี หนึ่งก็หนึ่งสาม เอ ศูนย์หนึ่งเลขสี่แล้วก็ เอช สิบเจ็ดเลขเก้า อันนี้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะที่ไม่เดินเจ็ดตัว มันไม่ค่อยซ้ำนะมันไม่ค่อยซ้ำก็จะเหลือตัวเลขอยู่แค่สามตัว ก็คือหนึ่งสองห้า ออกมาที่ห้าศูนย์ เรามาดูงวดที่สิบสอง สูตรที่หนึ่งนะสามกับเจ็ด สูตรที่สองศูนย์กับสาม ซ้ำสามแล้วนะแล้วก็สูตรที่สามสี่กับสามซ้ำสามสูตรที่ ห้าแปดกับศูนย์ อ่า สูตรที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเจ็ด ที่หกสาม อันนี้ ซ้ำซ้ำเยอะเนาะ ซ้ำเยอะมันก็เลยเลขก็ต้องเหลือเยอะ เหลือถึงห้าตัวด้วยกันคือเยอะสุดเลยนะห้าตัวคือหนึ่งสองห้าหกเก้า ออกมาที่หกสาม ของวดเดียวพอเนาะ ของวดเดียวนะขอให้มันเสถียรอยู่แบบนี้ก่อน งวดหนึ่ง งวดนี้แหละ ต่อไปงวดที่สิบสาม งวดที่สิบสามอาจารย์คำนวณนะฮะมีตัวเลขที่มันไม่ค่อยเดินในหลักสิบล่างก็คือห้ากับเก้า ห้ากับแปดซ้ำห้านะก็เหลือเป็นสามตัวแล้ว ซ้ำห้าก็เป็นสี่ตัวแล้ว เป็นห้าตัวที่เป็นเลขห้านี่ แล้วก็ เลขหกซ้ำนะก็จะได้เลขหนึ่ง ก็เท่ากับมีทั้งหมดหกตัว หกตัวเลขด้วยกันเพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะเหลือก็ ก็จะเป็น สี่ตัวด้วยกันสี่ตัวเลข มีอะไรบ้างก็คือ สองสามเจ็ดศูนย์ สองสามเจ็ดศูนย์ออกสามหนึ่ง เลขสาม ต่อมาเนาะ งวดที่สิบสี่ หกกับศูนย์ หกกับเก้า สองกับหนึ่ง ศูนย์กับสอง แล้วก็เจ็ด แล้วก็เก้า ทั้งหมดหกสูตรด้วยกัน อ้าว หกตัวเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เหลือก็จะเป็นสี่ตัวเลข สี่ตัวเลขเท่ากับงวดที่แล้วนะ งวดที่ออกสามหนึ่งก็คือสามสี่ห้าแปด เลขที่ออกห้าแปด มาทั้งสิบทั้งหน่วยเลยเนาะ แต่เราเอาเฉพาะหลักสิบก่อนนะ เลขห้า ต่อไปงวดที่สิบห้า สูตรที่หนึ่ง คำนวณมาได้หนึ่งกับห้า สูตรที่สอง ศูนย์สาม สูตรที่สาม หกห้า สูตรที่สี่ ศูนย์สอง สูตรที่ห้า สาม สูตรที่หก ห้า อ่า มีทั้งหมดหกตัวด้วยกัน หกตัวเลขที่เหลือก็จะมีสี่ตัวที่น่าสนใจในแนวทางของหลักสิบ ก็มีสี่เจ็ดแปดเก้า เลขที่ออกเจ็ดเจ็ด ต่อมางวดที่สิบหก สูตรที่หนึ่ง ห้ากับเก้า สูตรที่สอง เก้าสอง สูตรที่สาม สามสอง สูตรที่สี่ ศูนย์สอง สูตรที่ห้า สาม สูตรที่หกก็สามเหมือนกัน อันนั้นตัวเลขมัน ซ้ำเยอะนะ ตัวเลขก็จะเหลือเยอะ ถ้าซ้ำก็เหลือเยอะ ก็เหลือทั้งหมดห้าตัวเลยก็คือหนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปด ออกหก หนึ่ง ต่อมาเรามาดูงวดที่ สิบเจ็ด ตัวเลขที่ไม่เดินในหลักสิบล่างก็คือห้าเก้า สี่เจ็ด สี่ห้า หนึ่งสาม สี่และห้า อันนี้ โอ้ตัวเลขก็จะเหลือกลางๆนะคะ มีอยู่ทั้งหมดหกตัวเลขด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวดังนั้นซ้ำกัน หกตัวก็เหลือสอง หก แปด ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ เลขที่ไม่ ที่เดินได้นะ มันก็มีสอง หก แปด ศูนย์ ออกมาที่แปด เจ็ด มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวเลข สอง หก แปด ศูนย์ ออกแปด เจ็ด อ่ะ ต่อมาเรามาดูงวดที่สิบแปด งวดที่สิบแปดสูตรที่หนึ่งนะ ที่ไม่เดินในหลักสิบล่างงวดที่สิบแปดคือสองหก ห้าแปดอันนี้ไม่ซ้ำเนาะสี่ตัวละ หนึ่งศูนย์อ่าหกตัวแล้ว หนึ่งศูนย์แล้วห้าเจ็ดอันนี้ซ้ำห้าไม่ซ้ำเจ็ดนะ ก็เป็นเจ็ดตัว แล้วหนึ่งซ้ำหนึ่งตัวนี้ แล้วก็สูตรที่หกก็หนึ่ง อ่าเพราะฉะนั้น ไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่จะเหลือเยอะนะเออจะจะเหลือน้อยนะไม่ค่อยซ้ำก็จะเหลือทั้งหมดสามตัวก็คือ สามสี่เก้า เลขที่ออก สามเจ็ด ต่อไปคำนวณต่องวดที่แล้วเลยนะ สำหรับหกสูตรนี้ที่อาจารย์เลือกมาให้ เอฟ ซี ของทั้งช่องก็คือ จากสองหกก็เป็นหนึ่งห้า จากห้าแปดก็เป็นหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ก็เป็นหกห้า จากห้าเจ็ดเป็นเจ็ดเก้า แล้วก็งวดที่แล้วหนึ่งงวดนี้เป็นเลขหก แล้วงวดที่แล้วหนึ่งงวดนี้ก็เป็นเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็มีอยู่ทั้งหมดหกตัวเลขด้วยกัน หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกอ่ะหกตัวเลขหกสามหกหนึ่งสามหนึ่งหกตัวเลขเพราะฉะนั้นจะเหลือสี่ตัว สี่ตัวที่คำนวณมาได้สำหรับหกสูตรนี้ สองสามแปดศูนย์เหลือสี่ตัวนะออกสองสอง ใครชอบแนวทางแบบนี้ก็นำไปใช้นะใครไม่ชอบก็ดูไว้ก่อนก็ได้ สาธุขอให้ขยับไปอีกหนึ่งงวดนะในหกสูตรนี้ มาลุ้นเลยเนาะตัวไหนบ้าง ถ้า เอฟ ซี ชอบตัวไหนดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะในที่นี้ทั้งหมดนี้มันยังไม่หลุดอาจารย์จะลองคำนวณให้ดูก่อนแล้วกันก็คือ เอ่อสูตรแรกนะ เอส ยี่สิบเจ็ดนะเป็นงวดที่ยี่สิบ คำนวณมาได้สี่กับแปด สี่กับแปด หายไปละสองตัว ถ้ามันไม่หลุดนะ สี่กับแปด สูตรที่สองคือ เอ็ม หนึ่ง ก็ได้มาที่ห้ากับแปด สูตรที่สาม เล่มสามสิบสามนะได้เก้ากับแปด สูตรที่สี่ ซี หนึ่ง นะได้ห้ากับเจ็ด สูตรที่ห้า เอ ศูนย์หนึ่ง ได้เลขสอง สูตรที่หกนะ เอช สิบเจ็ด ได้เลขหนึ่ง ตามนี้เลยงั้นตัวเลขมัน เออไม่ค่อยซ้ำเนาะ จะมี สี่กับแปด สองตัวแล้ว ห้าเป็นสามตัว แปดซ้ำเนาะ สาม เก้าไม่ซ้ำเป็นสี่ ห้า หก สี่แล้วห้า หก เจ็ดตัว มีทั้งหมดเจ็ดตัวเลข ขอจะได้หลุดเลยเนาะ ขอให้เอาอยู่นะคะ ถ้าเอาอยู่ตัวเลขจะเหลืออยู่ สามตัว ก็คือเลขสาม เลขหก แล้วก็ เลขศูนย์ สามหกศูนย์ สามหกศูนย์ ใครชอบตัวไหนนะคะ แนวทางของเลขคู่มีอยู่สองตัวคือหกกับศูนย์ เลขคี่คือเลขสาม สามหกศูนย์ เอาแล้วแต่ เอฟ ซี เนาะ ใครจะเลือกตัวไหนนะคะ ก็เอาไป ไปจับกับตัววิ่งก็ได้นะ ลอง ลองจับดูเนาะ ถ้าไม่ทราบจะเล่นแบบไหนดี ก็เอาสามลองไปจับดู มันไม่ มันไม่มี มันไม่มีเลขวิ่งเนาะ ถ้างวดนี้นะ วิ่ง ห้า เดินต่อก็จะเป็น ห้าสาม อันนี้หลักอะไรหลักสิบใช่ไหม หลักสิบก็จะเป็นสามห้า หกห้า ศูนย์ห้า อ่ะ ไม่ต้องสนแต้มเนาะ มีอยู่แค่สามชุด แล้วแต่คนชอบนะ วิ่งห้า ก็จะมีสามห้า หกห้า ศูนย์ห้า อ่ะ รอผล รอผลจะออกเลขอะไรเนาะ ตัวข้างหน้านี้เนาะ หลักสิบ อาจารย์ฝากช่องนิดนึงนะ Me De Channel อ้าว ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะสำหรับ นักคำนวณนะคะ แล้วก็นักเสี่ยงโชคที่ชอบแนวทางของการคำนวณจากสูตรต่างๆเนาะ เอาล่ะค่ะ ก็เหลือสามตัว สามารถนำไปจับชนกับหลักสิบ หลักสิบล่างแบบสี่ตัวเนาะ มันก็ชนมาอยู่ที่ตัวเดียวนะคะ ระหว่างสองสูตร ใครยังไม่ได้ชมบ้างเนาะ หลักสิบ หลักสิบล่างแบบคู่คี่นะ มันหลุดติดติดกันถึงสองงวดเลยนะ งวดที่ออกสามเจ็ดกับสองสอง มันเป็นแนวทางของเลขคี่ คำนวณได้เลขคู่ก็หลุด งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขคี่ออกสองสองก็หลุด หลุดติดติดกันสองงวดเลย งวดนี้คำนวณออกมาเป็นแนวทางของเลขคู่ ไม่ทราบจะหลุดต่อหรือจะเดินต่อ แบบคู่คี่นะ หลักสิบล่างสูตรที่เราใช้อยู่ น่าจะเป็นระยะ ยี่สิบเจ็ด งวดรวดเลยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง หก แปด มีชนสองตัวนะ มีสองตัวนี้ที่ชน จะมี ศูนย์ หนึ่ง หก แปด แล้วไปจับชนกับอีกหนึ่งสูตร อีกหนึ่งสูตร อาจารย์วางให้เราอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ไม่ทราบอยู่ไหนเดี๋ยวเนาะ จำได้ว่ามันน่าจะชนที่ตัวนี้แหละเลขหก เฉพาะอันนี้มันชนสองตัวนะ แต่อีสูตรนึงอ่ะมันน่าจะชนตัวเดียวคือเลขนี้แหละเลขหก เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือเนาะตัวนี้หกนะ จะเป็นแนวทางของเลขหก อาจารย์จำได้ว่ามันชนตัวเดียวต้องมาหาข้างนอกนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเวลานาทีหนึ่ง หลักสิบล่าง อาจารย์จับชนให้สองสูตรแล้ว มันจะมีหลักสิบล่างในชุดพิเศษ นี่ค่ะตัวนี้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะไม่เดิน แปดเก้าศูนย์หนึ่งโอเคนะจริงๆนะสามห้าหกแปด สามห้าหกแปดอาจารย์เขียนให้เนาะสามห้าหกแปด มันมีสองสูตรนะอีกอันหนึ่งก็คือ สามห้าหกแล้วก็แปดเนี่ยสองอันนี้ มันชนหกกับแปด มันชนสองตัวนะหกกับแปดแต่ว่าแปดก็คือสองสามหกหก สองสามหกหกสองไม่ใช่แปดอ๋อมันจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งเนาะที่มันได้เลขหกแบบสามตัวใช่ไหมได้เลขหกอันนี้มันก็ถ้ามันชนสองตัวหกกับแปดอันนี้สามหกศูนย์อ่ามันก็จะเหลือแค่เลขหกตัวเดียวเนี่ยเลขหกนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่ว่าสูตรต้องไม่หลุดนะ ประการสำคัญสุดๆเลยก็คือ สูตรใดสูตรหนึ่งต้องไม่หลุดแต่ถ้า เอฟ ซี ทำหลักสิบได้ตัวไหนในจำนวนเนี้ยก็ถือเป็นเอามาเสี่ยงโชคได้นะคะเพราะว่าถือว่ามันเจอดับชนเด่นมันต้องเลือกเด่นแต่ในที่นี้อาจารย์ยังไม่เจอนะคะยังไม่เจอก็เอาตามนี้แหละมันก็ยังเทียบดูเลขสองตัวนี้ใช่ไหมก็มาติดตรงนี้อีกก็ไม่มีจะจับสองห้าแบบแต้มเจ็ดมันก็ไม่ได้เนาะโอเคอ่ะเอาที่ชอบแล้วกันเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ